น้ำหนาว
วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกแปด เวลา สิบเก้าจุดสามแปด น.มาลอง test route น้ำตกสลัดได ภาคกลางคืน ลองดูบรรยากาศ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กี่รอบ แค่นี้ก็เหนื่อย
รอบแรก ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยปะเนี่ย ถึงแล้วไหม อ๋อ ตอนนี้หกร้อยเก้าเจ็ดร้อยเมตร
โอเค ลองดูว่าจะได้กี่รอบแล้วกลับบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ End of Uphill เราถึงยอดเตาถ่านเอ่อของน้ำตกสลัดไดแล้วนะคะ ก็เดินขึ้นมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็น สามสิบสามนาที เดินไปคุยไปกันเรื่อยๆเนาะ ถึงแล้วรอบแรกของพี่สุรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
รอบที่สี่ค่ะ
รอบที่สี่แล้วแกมาทั้งวันแล้วค่ะ มาไม่รู้กี่ยอดต่อกี่ยอดแล้วโอเค
<laughs> ตอนนี้ยี่สิบสี่โล
ใช่ เดี๋ยวเรากลับลงไปข้างล่าง
งั้นเดี๋ยวเดินลง โอเค
ดูว่ารอบสองมาเปล่า น้องน่ารักมากเลยไปลูกไป
ค่ะ
กินน้ำไหมลูก
ไม่หิวหรอก
ลงไปกินข้างล่าง ไปค่ะ คลิปนี้จะมืดนิดนึง อากาศแล้วก็ไปวิ่งถนนเอา ไฟ
โอ้โห ตั้งแต่พฤศจิกาเลยเหรอเนี่ย
เป็นไฟกระพริบใช่มาพฤศจิกา
ไม่ลงไม่ลง
สวัสดีค่ะ
น้องอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เลย
วัน
ครับ
ค่ะ
นี้มาเยอะดีเนาะ
ค่ะ
น้องปูค่ะน้องปูไม่เจอกันตั้งนาน
อย่างเยอะเลย
โห มาเจอกันยามค่ำคืน
แขกเยอะเลยเนี่ย
ใช่ ดีใจเอาเอาวางเลยไหม
วางดิ
ว่าตั้งใจเอาสิบรอบ
อ๋อพี่ตั้งใจเอาประมาณรอบแรกก่อน
ไม่ถึงหรอ
เนี่ยรอบแรกก็ลงไม่ถึงละ
นี่เพิ่งมาเหมือนกันเออเพิ่งมาเหมือนกันแล้วก็เนี่ยน้องสายเขาว่ารอบรอบแต่พี่พี่เนี่ยพี่เขาหลายรอบเขาตั้งแต่วันแล้วพี่พี่สุนี่ชื่อพี่สุ
อ๋ออ๋อ อ๋อดีค่
สวัสดี
ขาประจำเหมือน
ะ
ค่ะ
กันนี่น้องปูอารีรัตน์
น้องปูสวัสดีค่ะ
ปีที่เราไม่ได้วิ่งเลย
อีรีของเรา
เราไม่ได้วิ่งเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ มารอบที่สองแล้วครับ น้ำตกสลัดได สองรอบแล้ว
เพราะว่าแล้วโอ้ย ต้องใส่แว่นตามา สายตาสั้นกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เฮ้ยรอบสองแล้วจ้ะจะมีรอบสามป่ะเดี๋ยวลงไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่รู้อะกี่โมงแล้วก็ไม่รู้อะ
สามทุ่มสิบแปดนาที
อ๋อ โอเค
โอเค
ไปต่อลงละเดี๋ยวมาใหม่
รอบสองแล้วจ้า
<laughs> ถ้าสามรอบก็จะตามความตั้งใจ
รอบที่สามแล้ว
นี่ครับรอบที่สามแล้ว
ตอนนี้สี่ ยี่สิบสองจุดสองหก น.ประมาณเก้าจุดเท่าไหร่ ระยะทาง
เก้าจุดห้าเก้า
เก้าจุดห้าเก้า กม
อ่า
ลงไปก็สิบกว่า น่าจะพอนะ
พอแล้วเพราะว่าวันนี้มีภารกิจมาด้วย ไม่ไหว
โอเค งั้นก็ปิดจบข้างล่างอีกที
ไปครับ รอบสามแล้วเกินคาดนะเนี่ยกะว่ารอบเดียวนะ
<laughs> โอเค
อ่า ตอนนี้เราก็กลับลงมาครบสามรอบแล้วนะคะ ที่ สิบเอ็ดจุดสี่แปด กิโล พอแล้ว <laughs> ซ้อมกลางคืนสามรอบ จริงๆถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรก็น่าจะต่อเนาะ แต่ว่าวันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อน พี่ต๊อกเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเค
อากาศเย็นเนาะ เออก็มีลมบ้างอะไรบ้าง
อืม
ก็ดี แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังซ้อมกันต่ออยู่เนาะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้
เรามาตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะ
ใช่ใช่เราเริ่มทุ่มครึ่ง ตอนนี้สี่ทุ่มห้าสิบสี่
โอเค
ค่ะ ก็รวมแบบพักหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยเนาะไปเรื่อยๆ ก็ดีค่ะซ้อมกลางคืน <laughs> ได้ feel ดี มีสมาธิ ไม่วอกแวก โอเค เดี๋ยวเอาไว้เราจะไปไหนกันต่อ ค่อยว่ากันเนาะ
อืม
งั้นวันนี้ซ้อมกลางคืน ครั้งแรก ปิดจบค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะ <laughs> บ๊ายบาย